พระธรรมเจ็ดคัมภีร์ คือพระอภิธรรมปิฎกทั้งเจ็ดคัมภีร์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระไตรปิฎกที่รวบรวมคำสอนชั้นสูงเกี่ยวกับจิต เจตสิก รูป และนิพพาน ได้แก่ ธรรมสังคณี วิภังค์ ธาตุกถา ปุคคลบัญญัติ กถาวัตถุ ยมก และปัฏฐาน มหาปกรณ์ โดยเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่พุทธมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ รายละเอียดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ธรรมสังคณี รวบรวมและอธิบายข้อธรรมต่างๆ ให้เป็นหมวดหมู่ วิภังค์ จำแนกปรมัตถธรรมออกเป็นข้อๆ โดยละเอียด เช่น ขันธ์ห้า ธาตุกถา สงเคราะห์ข้อธรรมต่างๆ เข้ากับขันธ์ อายตนะ และธาตุ ปุคคลบัญญัติ บัญญัติเกี่ยวกับบุคคลต่างๆ ตามคุณธรรม กถาวัตถุ ชี้แจงและวินิจฉัยทัศนะของนิกายต่างๆ ในสมัยสังคายนาครั้งที่ 3 ยมก วินิจฉัยธรรมด้วยวิธีตั้งคำถามย้อนกันเป็นคู่ ปัฏฐาน มหาปกรณ์ อธิบายปัจจัย 24 แสดงความสัมพันธ์อาศัยกันแห่งธรรมทั้งหลายอย่างละเอียด ที่มาและความสำคัญ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมนี้แก่พุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นหัวใจของพระอภิธรรม ซึ่งว่าด้วยหลักธรรมที่เป็นวิชชาล้วนๆ ไม่เกี่ยวด้วยบุคคลหรือเหตุการณ์ มักใช้สวดในงานศพเพื่อรำลึกถึงคำสอนอันลึกซึ้งของพระพุทธองค์ มักมีหัวใจพระอภิธรรมที่เรียกย่อว่า สัง วิ ทา ปุ กะ ยะ ปะ ซึ่งหมายถึงคัมภีร์ทั้งเจ็ดตามลำดับ